Say hello ก่อน Hello เอาสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ เห็นแต่คลิปเล่นโยคะเนาะวันนี้เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวมาเล่าประวัตินิดนึง <laughs> สวัสดีนะคะทุกคน ตอนนี้แตงโมกับหนูมีนาลูกแจ๋วดูผู้ช่วยคุณครูโยคะ คนสวยของมามี <laughs> นั่งอยู่ในรถค่ะ พา daddy มาหาหมอมาเช็คร่างกาย วันนี้เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวจะมาประวัติบางคนอยากรู้ว่าเริ่มเล่นโยคะยังไง ชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ เอาให้ฟังดีกันนะคร่าวๆเอาสั้นๆ <laughs> ชื่อแตงโมค่ะ ชื่อเล่นนะคะ ชื่อจริงชื่อสุพรรษา มาเป็นคนที่ไหนโอ้เป็นคนชัยภูมิค่ะ เป็นคนอีสาน <laughs> เว้าแล้วค่ะ กินปลาแดก กินแต่ตำบักหุ่งอีหลากะมัก อีหลามัก sticky rice บรุอีหลามักข้าวเหนียวหลายอุ้ยข้าวเหนียวข้าวเหนียวของโปรดของหนูมีแน่บรุอายุเท่าไหร่ อายุ38ปีค่ะ 38 ปีแล้ว ปีหน้าก็39โอ้ยใกล้จะ40แล้ว <laughs> แล้วเริ่มเล่นอายุตั้งแต่ตอนไหน เริ่มเล่นโยคะเหรอคะ ตอนนั้นอายุ31ปี 31 ปี เริ่มเล่นโยคะยังไงตอนแรกคือเป็นคนที่ไม่รู้จักโยคะเลย ไม่รู้ว่าโยคะคืออะไร ไม่รู้ว่ามันเล่นกันยังไง ไม่รู้ว่ามาจากไหน ไม่เคยไปไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เลย ว่าโยคะเนี่ยมันคืออะไรมันเป็นอะไรมายังไง คือไม่ได้สนใจอะไม่ได้อะไรเลย แต่ว่าก็ตอนนั้นเริ่มออกกำลังกาย แต่ก่อนหน้านั้นตอนอายุก่อนจะ30เนี่ยคือไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้อะไร แต่ทีนี้ คือตอนนั้นก็เริ่มเหมือนกับว่าแต่งงานกับสามีแล้วก็ย้ายติดตามสามีไปอยู่ที่ประเทศคูเวตตอนนั้นนะคะ เพราะว่าสามีเป็นคนอเมริกัน แต่ว่าเขาทำงานที่โคจอยกับฐานทัพอเมริกัน อยู่ที่คูเวตอยู่ที่คูเวตแล้วทีนี้แต่งงานปุ๊บสามีก็อยากให้ติดตามย้ายไปอยู่กับนางที่นู่น พอย้ายไปอยู่ที่คูเวตเนี่ยมันเป็นประเทศอย่างที่เรารู้นะคะมันเป็นประเทศมุสลิม ทีนี้พอไปอยู่ที่นู่นเนี่ยมัน มันเวลามันว่างเยอะมันไม่ค่อยได้ไปไหน คือไปอยู่กับสามีเนี่ยคือประเทศเนี่ยต้องมองก่อนว่าเป็นประเทศมุสลิมคือเขาจะไม่ค่อยออกไปข้างนอกผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยคือมันจะแยกส่วนกัน คือไม่รู้ไม่ว่าจะเป็นร้านตัดผมซาลอนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะแยกเลยผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยคือคนละที่คือห้ามใช้ด้วยกันผู้หญิงก็ของผู้หญิงต่างหากผู้ชายของผู้ชายต่างหาก แต่ว่าร้านอาหารเนี่ยคือกินรวมกันได้ แต่ผู้ชายกับผู้หญิงเขาจะไม่ค่อยนั่งจับกลุ่มปาร์ตี้อะไรกัน อันนี้คือตามขนบธรรมเนียมบ้านเขาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้เนี่ยลืมไปเลยค่ะ เรื่องโยคะเนี่ยก็คือยากคูเวตต้องบอกก่อนคูเวตเป็นประเทศเล็กๆเล็กๆน่าจะเล็กเล็กเท่ากรุงเทพหรือเปล่าน่าจะเป็นประมาณนั้น ขับรถน่าจะ4-5 ชั่วโมงก็น่าจะทั่วประเทศแล้วนะคะ จากเหนือลงใต้จากใต้ขึ้นเหนือ เหนือออกตกอะไรอย่างเงี้ยคือ4-5 ชั่วโมงก็คือครบแล้ว ก็คือไปทั่วแล้ว ทีนี้มันเป็นประเทศทะเลทราย มันจะไม่ค่อยมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะด้วย ติดที่ที่แตงโมอยู่ตอนนั้นก็ติดชายหาดอยู่นะ ใกล้ชายหาด แต่ว่ามันไม่ใช่ชายหาดเหมือนกับเป็นนอนอาบแดดนะ ใครจะนอนก็ได้ แต่ว่ามันนั่นอย่างว่าประเทศที่มุสลิมเขาจะไม่ค่อยผู้หญิงห้ามโชว์เนื้อหนังต้องให้ใส่แขนยาวเกินแขนเข้าไปขาสั้นก็ห้ามใส่ออกนอก แต่อยู่ข้างในบ้านคุณใส่ได้ แล้วทีนี้กลับมาเรื่องโยคะ โยคะนี่ลืมไปเลยค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นเนาะมันเป็นเขาเรียกว่ากิจกรรมหรือว่าการออกกำลังกายที่แบบคนที่นู่นเขาจะไม่ค่อยมี เคยเห็นว่ามีอยู่ที่ที่หนึ่งที่เขาเปิดให้นั้นแต่ว่ามันเขาไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะคะ ช่วงนั้นที่ไปอยู่ ช่วงนั้นไปอยู่ปี 2011 2012 เริ่มฝึกน่าจะปี 2013 เพราะตอนนั้นอายุ 31 ปี แล้วทีนี้ฝึกได้ยังไงล่ะคะ ตอนนั้นก็ยังไม่รู้จักยังไม่อะไรกับโยคะไม่รู้หรอกว่าโยคะมันคืออะไรอะไรเขาทำอะไรกันยังไง ทีนี้วันหนึ่งเราก็ไปออกกำลังกายที่ยิมที่อพาร์ตเมนต์ที่อยู่เนี่ยก็มียิมให้มียิมเป็นยิมเล็กๆธรรมดาใต้อพาร์ตเมนต์เราก็4-5 โมงเย็นทำความสะอาดบ้านทำกับข้าวเสร็จแล้วก็ไปออกกำลังกาย แล้วพอเอิญวันหนึ่งตอนนั้นเดี๋ยวบอกก่อนตอนนั้นยังไม่เล่น <laughs> Instagram นี่แหละรู้จักโยคะจาก Instagram เพราะตอนนั้นยังไม่มี Instagram เพิ่งจะใช้ Facebook เป็นด้วยนะตอนนั้นเพราะเพิ่งเปิดไม่ค่อยจะโซเชียลอะไรเท่าไหร่ แล้วทีนี้ไปอยู่กับสามีสามีก็ซื้อโทรศัพท์ให้มาน่าจะ iPhone ช่วงแรกๆมั้งตอนนั้น iPhone 5 นะ น่าจะที่ตอนซื้อให้ตอนนั้น แต่ทีนี้แล้วก็พอ นางซื้อโทรศัพท์ให้แล้วก็คุยกับที่บ้านส่ง message ส่งอะไรอย่างนี้ แล้วก็เปิด Facebook ตอนนั้นน่าจะปี 2012 เปิด Facebook แล้วก็เริ่มจะ add เพื่อน add คนในครอบครัวก่อน เพื่อนก็มีสี่ห้าคนแค่นั้นเอง ไม่ได้อะไร แล้วทีนี้เราก็ไปสมัคร Instagram ไปสมัคร Instagram ตอนนั้น Instagram น่าจะช่วง peak peak boom boom หรือเปล่าตอนนั้น เริ่มจะเขาเล่นมานานแล้วแหละ แต่ว่าเราไม่รู้จัก แล้วก็ช่วง peak peak boom boom ก็ไปกด Instagram ก็ไปกดอะไรอ่ะ พอสมัครเสร็จแล้วก็ไปไล่ไล่ feed feed ดู ทีนี้มันเด้งอ๋อโอ๊ยตาย ลูกสาว <laughs> โอเคนะ แล้ว feed มันเด้ง ไอ้ feed โยคะค่ะ ตรงเวลาเราเลื่อน feed public อะไรเนี่ยเนาะมันก็จะมี feed โยคะมีอะไรเนี่ยมันเด้งมา ทีนี้เราก็ไปเห็นเอ้ยอะไรมันคืออะไรเขาทำอะไร คือน่าสนใจน่าสนุก ทีนี้ก็ไปคลิกดู คลิกดูแล้วก็เห็นรูปโยคะของคนนั้นจำชื่อไม่ได้ คนที่เห็นที่เขาเล่นนะจำชื่อไม่ได้เขาเป็นคนอเมริกันมั้งเป็นผู้หญิงอเมริกันเล่นโยคะ ก็สวยเก่ง แล้วทีนี้เราก็เลยไปกดดูรูปของเขาโอ้ยตายทำไมมันดูสวยงาม มันดูน่าดึงดูดน่าหลงใหล ทีนี้เราก็เลยอยากจะลองเล่น ลองเล่นกับเขาดู ทีนี้ก็ไปศึกษาในอินเทอร์เน็ต ไม่ได้มีครูไม่ได้มีอะไรนะคะ ครูชั้นดีก็อินเทอร์เน็ตนี่แหละค่ะ ครูชั้นดีก็อินเทอร์เน็ต กับเขาเรียกอะไร Google เนาะอากูไป search ในอินเทอร์เน็ต แล้วก็ไปเปิดดูว่าโยคะมันคืออะไร ก็ไปศึกก็ไม่ได้ว่าถึงขั้นศึกษา บอกก่อนแตงโมไม่เป็นคนไม่ชอบอ่านหนังสือ เป็นคนที่ขี้เกียจอ่านหนังสือ แต่ว่าเป็นคนที่ภาคปฏิบัติเนี่ยขั้นล้านเต็มล้านให้ล้านคะแนน <laughs> แต่ว่าทฤษฎีนี่ โอ้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ ทฤษฎีนี้แตงโมไม่ค่อยขยัน แต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่อ่านเลยนะ อ่านเฉพาะที่อยากสนใจที่อยากรู้จริง ๆ เรื่องอะไรที่แบบอยากรู้จริง ๆ ทีนี้ไป search ไปอ่านไปดูว่าโยคะมันคืออะไร แล้วก็เลยไปเขาก็บอกว่าโยคะมันก็คือการรวมกายใจจิตให้เป็นหนึ่งเดียวเคลมอะไรก็เโอโอเคโอเคโอเค <laughs> แล้วก็ไปลองค่ะวันต่อมาก็ไปลองป๊าดนึกออกไหมคะว่าจากคนที่ร่างกายไม่เคยยืดเลยมาตั้งแต่เล็กจนถึงอายุ 31 ปี ต้องนึกออกนะคะว่าตั้งแต่ไม่เคยยืดไม่เคยอะไรเลย ทีนี้ลองไปยืด เชื่อไหมคะว่าท่าแรกเนี่ยท่ายืนแล้วก็เขาเรียกว่าบิดบิดยืนแล้วก็บิดไปซ้ายกับขวา ตึงมาก เหมือนกับซี่โครงจะร้าวอะไรประมาณนี้จะฉีกออก <laughs> ตึงมาก และทีนี้ลองนั่งแล้วก็เหมือนท่านั่งพับตัวนะคะ ลอง โอ้ ก้มไม่ลงค่ะ บอกเลยว่าก้มไม่ลง ตึงมากเลย คือแบบ มันอะไรจะตึงขนาดนี้ <laughs> อะไรมันจะยืดยากขนาดนี้ ป๊าดเห็นท่าที่คนที่เขาทำท่า plancha ท่า handstand ท่า headstand บอกเลยว่า ปาติโทเขาทำได้ยังไงมาถึงจุดนั้นได้ยังไง ทีนี้ก็อยากจะลองท่าพวกนั้นนะแต่ว่าอันนั้นก็คือมัน later เนอะเนี่ยมันหลังจากที่เราฝึกมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่าเราเนี่ยฝึกเพิ่งเริ่มต้น เริ่มต้นจริง ๆ คือเริ่มแบบขาแขน ตึงทุกอย่างทุกส่วนตึงตั้งแต่เล็บยันเส้นผมเนี่ยค่ะ โอเคอ่ะ you want to talk <laughs> ตึงตั้งแต่เล็บยันเส้นผมค่ะ บอกเลยตึงมาก ทีนี้เราก็ลองทำท่าที่แบบว่ายืด ยืนท่าหมาก้ม อ่ะง่ายๆอ่ะท่าที่แบบว่าง่ายๆแรกๆที่เราทำท่าหมาก้ม ท่าหมาก้มเนี่ยส้นเท้าเนี่ยไม่ถึงพื้นค่ะต้องเขย่ง เพราะว่ามันตึงนึกออกไหมคะว่าเวลาเราก้มลงไปข้างหลังตรง hamstring ตรงไอหลังเท้า มันคือมันสุดๆที่จะตึงคือล้าวค่ะ หลังจากที่ฝึกน่าจะสี่ห้าท่านะ ยืนแล้วก็อย่างเงี้ยค่ะ โยกไปอย่างนี้ แล้วก็ยืนโยกไปอย่างนี้ตรงนี้ค่ะ ช่วงนี้ค่ะ คือสุดๆล้าวมาก แล้วก็ท่าหมาก้มกับท่ายืนพับ แล้วก็นั่งพับตัว คือทุกทุกส่วนของร่างกาย หลังจากที่ฝึกเสร็จสักพักหนึ่งจะชั่วโมงหนึ่งนะ คิดว่านะชั่วโมงหนึ่งหรือชั่วโมงครึ่งประมาณนี้ค่ะทำอยู่ซ้ำๆแบบนั้นแหละทำซ้ำไปซ้ำมาได้สี่ห้าท่าแบบนั้นแหละ คือตอนเย็นนี่เหมือนกับนอนนิ่ง นิ่งเลยค่ะ คือมันตึงแล้วมัน <laughs> ร้าวเหมือนเขาบอกว่า <laughs> ร้าวราน ที่ภาษาส่วนมากเขาจะรู้แต่ว่าร้าวรานคืออะไรนี่แหละค่ะ คือคำว่าร้าวราน อุ้ยอุ้ยอุ้ย no no ค่ะนี่ นี่แหละค่ะคำว่าร้าวราน คือสุดๆแล้ว แล้วทีนี้วันที่สองมา ไม่เข็ดค่ะ ก็อยากฝึกอีกเพราะว่าเป็นเหมือนกับว่าชอบ เหมือนกับว่าฝึกแล้วชอบ คือเจ็บแล้วก็ไม่เข็ดแล้วก็ฝึกต่อค่ะ ฝึกต่อก็ฝึกท่าเดิมนั่นแหละค่ะเหมือนอย่างนั้นแหละทำไปอยู่อย่างนั้นสัก2-3 อาทิตย์นะ2-3 อาทิตย์แล้วก็หลังจากนั้นเพิ่มท่าเข้าไปค่ะ <laughs> เพิ่มท่าเข้าไป คราวนี้อยากจะฉีกขา อันนี้เหมือนกับจริง ๆ มันรัดนะ จริง ๆอ่ะไม่รัดคือไปเห็นในอินสตาแกรมเนี่ยรูปภาพหลาย ๆ รูปหลาย ๆ คนนี่ก็ฝึก คือเวลาเรา search เข้าว่าคำว่าโยคะเนี่ยมันก็จะขึ้นหลาย ๆ คนหลาย ๆ อันก็ไปเห็นท่าฉีกขาเขาฉีกกันก็อยากฉีกอ่ะอยากฉีก โอ้ยอีพ่ออีแม่ข่อย <laughs> ภาษาอีสาน อีพ่ออีแม่ข่อย <laughs> ตึงอะตึงสุดๆ ตอนแรกคือระบมอยู่แล้ว ไปฉีกอีก ไม่มีแรงอ่ะ เพราะว่ามันกล้ามเนื้อมันระบมไปแล้ว แล้วพอเราไปฉีกอีกมันเหมือนจะซ้ำเติม <laughs> ร่างกายตรงนั้น ก็ระบมสิคะ ระบมแบบสุดๆ คราวนี้เหมือนกับคูณสองเลย ตอนเย็นมาต้องบอกคุณนายว่า you ซื้อ Icy Hot มาให้ I หน่อยได้ไหม นางบอก you จะเอาไปทำอะไร Icy Hot you เป็นอะไร <laughs> ถามว่า I ก็อยากเอามานวดนวดแขนนวดขา เพราะว่า I แบบว่าระบม I ปวดแขนปวดขา <laughs> บอกว่าฝึกโยคะแล้วปวดแขนปวดขา จริงเหรอ Oh my god you ขนาดนั้นเลยเหรอ ก็บอกว่าเออ ขนาดนั้นแหละ ทีนี้นางก็ซื้อมาให้แล้วก็มานวด พอนวดเสร็จมันก็ดีขึ้นอยู่นะ ดีขึ้นนิดหนึ่ง นี่แหละค่ะ คือเวลาเราฝึกโยคะเนี่ย ฝึกแรกๆเนี่ย เวลาเราระบม เราก็จะหายาเนาะ มันส่วนไหนที่มันตึง มันยังไม่ได้ยืดไม่ได้ออกกำลังกาย เราก็ <laughs> เมื่อย นอนไม่หลับ นอนไม่สนิท มันเมื่อยเนาะ นึกออกไหมคะ พอมันเมื่อย อันนี้คือที่เราไม่มีประสบการณ์ทำหรือว่าไม่ทำอะไร คิดว่าทุกคนน่าจะเป็นเหมือนกันนะคะ โอเค โอเค มา เดี๋ยวมามีเปิดให้ โอ้ย ลูกสาวก็ได้ ลูกสาวแบบไม่ค่อยเป็นใจ โอเคนะ โอเคไหมคะ ยำยำ คือจากร่างกายที่มันไม่ได้ยืด มันไม่ได้อะไรเลย มันจะทำให้ตรงที่กล้ามเนื้อที่เราพอมายืดแล้วมันก็จะแบบว่า โอ้โห แบบเหมือนจะฉีกออกอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคนที่ฝึกใหม่น่าจะเป็นแบบนี้ทุกคนนะคะ ไม่มากก็น้อย แต่สำหรับคนที่ออกกำลังกายอยู่แล้วเป็นประจำไม่น่าจะเป็นเยอะเหมือนอย่างที่แตงโมพูด แต่ของแตงโมนี่มันไม่เคยทำเลย ทีนี้พอหลังจากที่ออกกำลังกายมาได้สักพักหนึ่ง เริ่มดีขึ้นค่ะ <laughs> เวลาทำท่าไอ้ยืนก้มท่าอะไรอะบิดซ้ายบิดขวา เออ เริ่มดีขึ้นนะ เริ่มดีขึ้น เป็นเพราะว่าเรานวดด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะ ใช้ Icy Hot นะคะ แล้วก็ประคบประคบนิดนึง คราวนี้ไม่ต้องใช้แล้วนะ Icy Hot อะ เออ ดีขึ้น คราวนี้เอ้ย มีกำลังใจขึ้น ฝึกอีกค่ะ ฝึกทำท่าเดิมซ้ำๆ ท่าเดิมนี่คือทำซ้ำอยู่ประจำเลยค่ะ ทุกวันนี้ก็ทำอยู่นะ เพราะว่าเป็นเหมือนเป็นการ warm up ก่อนที่จะ flow มารู้จัก flow ทีหลังเนี่ยคือมันเหมือนกับว่า เป็นเองเพราะเราทำไหว้พระอาทิตย์ไหว้พระอาทิตย์ทีนี้มันต่อเนื่อง ทีนี้มันมีเพลงเข้ามากระตุ้น มันก็เลยทำให้เราฟลาวไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนกับมามันสมองมันสั่งการให้เราฟลาวฟลาวเหมือนเราอินกับเพลงแล้วมันจะช่วยให้เราฟลาวฟลาวฟลาวไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ อันนั้นคือที่มาของการฟลาวเดี๋ยวอันนั้นจะมาเล่าทีหลังว่าเริ่มยังไง แล้วท่ายากฝึกตั้งแต่ตอนไหน อันนั้นไอแอร์กลับมาที่ช่วงแรกๆที่เริ่มฝึกนะคะ โอ้ ฝึกหลังจากนั้นเดือนหนึ่ง2 เดือนเริ่มดีขึ้น เออ สนุก คราวนี้สนุก คราวนี้ใช้เวลาอยู่กับการฝึกโยคะนาน เพราะต้องบอกก่อนว่าที่แตงโมไปอยู่กับแฟน คือได้เปรียบตรงที่ว่าแตงโมอาจจะมีเวลาเยอะช่วงนั้น เพราะว่าอยู่ที่นู่นก็ตื่นขึ้นมาก็ทำกับข้าวทำความสะอาดบ้านถูบ้านอะไรให้สามี แล้วทีนี้แกไปทำงานเราก็อยู่คนเดียว แล้วทีนี้อยู่คนเดียวเราก็เวลาว่างมันอาจจะเยอะอะไรเงี้ยเราก็ใช้เวลาไปยิมใช้เวลาอินเทอร์เน็ต แล้วก็ฝึกโยคะ แล้วทีนี้ฝึกโยคะพอฝึกไปเรื่อยๆเนี่ย คนที่ฝึกโยคะจะรู้ว่ามันติด มันเหมือนกับเป็นเสพติด ไม่ใช่ว่าเสพติด เสพติดการบอกว่าเอ้ยเดี๋ยว ฝึกแค่นี้เว้ยต่ออีกหน่อยดีกว่า เหมือนมันติดลมค่ะติดลม มันฝึกแล้วมันก็จะไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาดูเวลาอีกทีเฮ้ยอันนี้ปาไป3-4 ชั่วโมงแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยบางทีก็จะเป็นแบบนั้น ถ้าเรามีเวลาเยอะถ้าคนที่อยู่กับวงการโยคะแบบนี้คนที่รักในการฝึกเหมือนอย่างที่แตงโมทำนี่ก็จะประมาณนี้ค่ะจะเป็นแบบนี้เลย แล้วทีนี้ฝึกไปฝึกไปทีนี้พอร่างกายมันเริ่มชินมันร่างกายมันเริ่มรับรู้ร่างกายมันเริ่มแบบว่าเออจุดในกล้ามเนื้อตรงนั้นมันยืดบ่อยมันชินบ่อย มันก็จะคลายหายตึงไปทีนี้เราเวลาเรานอนมันก็จะสบายขึ้น แล้วที่มันก็จะหลับนานขึ้น มันก็จะแบบว่ารู้สึกสบายเคลมเหมือนกับว่า cool down มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้เราก็เออมีจิตใจที่แจ่มใสมากขึ้น ทีนี้เราก็ชอบ ทีนี้ติดค่ะติดฝึกโยคะ คือไปที่ไหนก็ในหัวก็นึกแต่ว่าเอ้ยพรุ่งนี้ฉันจะทำท่าอะไร พรุ่งนี้ฉันจะฝึกอะไร ไปกินข้าวกับแฟนก็แฟนถามอันนี้ก็อึ๊บเออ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 แต่จริงๆก็คิดท่าโยคะไปแล้ว <laughs> จริงๆคิดท่าโยคะคิดท่าอะไร ไว้ในหัวเต็มไปหมดเลยตอนนั้น ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่นะบางครั้ง แต่ว่าตอนนี้คือมีสมาธิมากขึ้นคือโฟกัสอะไรก็โฟกัส แต่เป็นเรื่องเป็นเรื่องไปแยกแยะออกแล้ว <laughs> แต่ตอนนั้นคือโฟกัสไม่ โฟกัสแต่โยคะ คุยอะไรมาฉันก็โยคะอย่างเดียว ไปเจอสถานที่ไหน ฉันจะทำโยคะตรงนี้ ไปเจอรีสอร์ทตรงไหนสวยๆ ฉันจะทำโยคะตรงนี้ ถ้าไปเที่ยวที่ชายหาดเฮ้ยตรงนี้น่าจะทำท่านี้ได้สวยอะไรอย่างเงี้ย คือในหัวมีแต่เรื่องโยคะโยคะท่าโน้นท่านี้อะไรอย่างงี้โอ้ยเต็มไปหมดเลย คือโฟกัสแต่อย่างเดียว ตอนนั้นคือแบบติดมากติดเล่นแบบว่าติดมากเลย คิดว่าเล่นทุกวันนะคะ เล่นทุกวัน ติดแบบสุดๆ ถ้าคนที่ฝึกโยคะน่าจะเป็นเหมือนแตงโม แตงโมว่าน่าจะเป็นเหมือนกัน แต่ตอนนี้แตงโมก็ฝึกมานานหลายปีแล้วนะคะ อันนั้นช่วงแรกๆที่ฝึก อันนี้แตงโมตั้งแต่ปี น่าจะ 7 ปีกว่าๆแล้วเนาะ ตั้งแต่อายุ 31 ตอนนี้ก็ 38 เนี่ย 7 ปีแล้ว 7 ปีกว่าๆแล้ว อันนี้คือเริ่มต้นนะคะ อันนี้คือมาเล่าประสบการณ์เริ่มต้นให้ฟัง เดี๋ยววิดีโอหน้าเดี๋ยวแตงโมจะมาเล่าประสบการณ์ ว่าประสบการณ์เป็นท่าโปรดที่แตงโมทำคือท่าพิชาอันนี้ อันนี้แต่ก่อนนั้นโอ้โห ไม่ได้เลย เดี๋ยวแตงโมจะมาเล่าใน EP หน้า เดี๋ยวค่อยไปฟังกันนะคะ <laughs> EP นี้แต่แตงโมไปก่อนเนาะ นางมาแล้ว สามีมาแล้ว เดี๋ยวลูกสาวก็เล่นโทรศัพท์ โอเค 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 เดี๋ยวไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เอา อย่ามาเล่นโทรศัพท์อีเมีย เอาเบิง อยากเบิงเจ้าของติแม่นบ่ อันนั้น นั่น นั่น เบิง เบิง เอาเบิงไหมล่ะ เอาเบิงไหมล่ะ เร็วๆ